ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อยู่บ้านดีๆไม่ชอบแหม
นี่ไงจะถึงแล้ว นี่เมนูส้มตำแล้วนะ
ฝั่งนี้ด้วยมีสองฝั่ง ที่นี่ถ้าถ้าล้าไม่ล้าต้องเขียนให้ชัดเจนนะว่าจะใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้า
สั่งอะไรมั่ง นี่เราอยู่กันที่ร้านแซ่บติดปากสามย่านระยองนะครับ นู่นป้ายซูมให้ นี่ เด็กนั่งรถมาไกลง่วงเลย
ร้านเปิด สิบโมงครึ่ง
อืม
ไม่รับจองนะทุกคน
สั่งกันก่อน นี่แป๊บเดียวมาแล้ว สั่งไม่ถึงห้านาทีนะ
มาแล้วส้มตำเด็ก
นี่ ส้มตำเด็ก เมนูอะไรนะ
เหลาแซลมอน
ไหลแซลมอน
เหลา
เหลา เหลาแซลมอนไม่ใส่พริก
เกาเหลาอ่ะเกาเหลา เหลาแซลมอนไม่พริก
นี่
เมนูของเด็ก อ่ะ
ข้าวเหนียวก็มี ขนมจีนก็มี
เรน
ส้มตำเรามาแล้ว
โอ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะครับทุกคน
วันนี้ไปที่ไหน วันนี้มากินส้มตำที่แซ่บติดปากสามย่านนะคะตำไทยพริกครึ่งเม็ด
จังหวัดระยอง มาชิมสิ
โตเอาไหม
อืม พริกครึ่งเม็ดยังเผ็ดอยู่เลย <laughs> ตอนนั้นได้แล้ว มาแล้วมาที่ต้องอย่าลืมสั่งอะไรนะ
ไก่ไก่ทอดกับสามชั้น
ไก่ทอดกับหมูสามชั้น อืม อร่อยนะผักมาก มันเนี่ย อืม
อันนี้ตำป่า
ตำป่า
อันนี้ ไหลบัวกุ้งสุก
เนื้อปลากุ้งสุก
อืมอร่อยมาก
ตำไทยพริกครึ่งเม็ด <laughs> สามชั้น ไก่ทอด นี่แซลมอนเรา ไปอยู่ในชามเด็กแล้ว อร่อยไหม ไปทุกคนกลับบ้านกินเสร็จแล้วนี่มีเมนูกลับบ้านด้วยนะ นี่วันนี้ ไป
อิ่ม
อิ่มเหลือเกิน ไปทุกคนเดี๋ยวไปเราไป หาอะไรหากาแฟกินก่อน นี่ก่อนถึงรถแล้วก็มีดักด้วยผลไม้นะ
โดนดักโดนดัก
เอาอะไร
เอาฝรั่งอีกลูกนึงฝรั่งลูกนึงเอาไปแล้วเอ้ยโซเปียกลูกถอยมา
ขอคาตาลูก
คนเราก็ออกกำลังออกจากร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปหากาแฟกินกันต่อ
ไปทะเล
ไปเดี๋ยวพาไป
แต่ไม่พิมพ์
ร้าน
ไปกันต่อ
ไป
อ่าร้านกาแฟ อันนี้ชื่อว่า เดอะอะไรอ่ะ เออ ไป
บักดีดู
โอเอ็มแต่ทำไมเราอ่านว่าผอมอ่ะ
เออเราอ่านพร้อมปะ เอาอ่านผิดมาตลอดเลยอ่ะ <laughs> ไป นี่เพิ่งอ่านป้ายครั้งแรกว่าภาษาไทยเขียนว่าโพเอม อ่านพร้อมมาทุกครั้งเลย นี่ของเล่นก็มีนะ ไปสั่งกาแฟก่อน นี่มีขนมเค้กก็มี นี่ สั่งกาแฟแล้ว ขนมไทยเขาก็มีนะ อืมฟักทอง โอ้นี่ตรงนี้มี เข้าน้ำก่อน มาดูห้องน้ำแล้วนะ นี่กาแฟแล้วก็ได้พอดี นี่มีเด็ก บริการแกะหลอดให้ด้วยนะ ไปกันต่อทุกคน ไอ้เนี่ย ไปกันต่อ นี่ติดทะเลแหลมแม่พิมพ์เลยนะ
แม่จ๋า เมื่อไรจะถึงรีสอร์ทอ่ะ
อ่ะทุกคนนี่ระหว่างทางกลับนะเราเจอบึงบัว
เดี๋ยวไปเอา
แล้วก็แวะถ่ายรูปบึงบัวก่อนแต่ว่านู่นบนฟ้าทุกคน
เห็นไหม อยากลองไปสักครั้งนึงอ่ะ
มันชื่ออะไรนะ
พระพลาชุอะไรอ่ะพลาชุดเหรอ
มัน เออเนี่ย ไม่ใช่
อะไรอ่ะล่มอ่ะ
อ่ะตรงนี้มันมีที่กระโดดร่มนะใกล้ๆแถวนี้เดี๋ยวเราลงชื่อไว้ให้จำชื่อไม่ได้ ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่แหละต่อครั้งอ่ะ นู่นนู่นนู่นนะซูมเข้าไปเต็มเลย นี่ กับบึงบัวเรา เดี๋ยวพาไปดูข้างบนเห็นไหม เต็มเลย ดูนะเครื่องบิน นี่มีสนามบินใกล้ๆนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ